สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลาประมาณ บ่ายสองกว่านะครับ ณ เวลานี้นะครับ ก็ ประชาชนก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มาชมบารมีของพ่อพลายเอกชัย ท่านใดมีโอกาสนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ พาครอบครัว พาญาติพี่น้องนะครับ มาชมบารมีของพ่อพลายเอกชัย ซึ่ง พ่อพลายเอกชัยเป็นช้างเผือกครั้งแรกเลยนะครับ ที่ มีการเปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้าชมบารมีของ พ่อพลายนะครับ ซึ่งเป็นช้างเผือกในชั้นพรหมนะครับ ปกติแล้วเนี่ยประชาชนธรรมดาเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสได้สัมผัสใกล้ชิดแบบนี้นะครับ หากท่านมีโอกาสก็พาบุตรหลานนะครับ มาเยี่ยมชมพ่อพลายเอกชัยนะครับ ซึ่ง เราก็จะมีข้อมูลให้ท่านนะครับ ได้ รับรู้ว่าพ่อพลายเอกชัยเนี่ยมีคชลักษณ์ยังไง นะครับ พ่อพลายเอกชัยเนี่ย ศูนย์ออกช้างช้างทองคำเนี่ยได้ทำเรื่องถวาย ตอนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งการถวาย ผ่านราชการเนี่ยเรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับ ปัจจุบันก็ มีหมายกำหนดมาคร่าวๆแล้วนะครับ ก็อยากให้ประชาชนคนไทยรีบเข้ามาเยี่ยมชมบารมีของพ่อพลายก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้รับชมบารมีของท่านแบบตัวเป็นอย่างใกล้ชิดแบบนี้นะครับ ซึ่งท่านสามารถมาถ่ายรูปคู่กับท่านนะครับ เก็บไว้ที่บ้าน เก็บไว้ที่ฝาบ้านได้นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตสามารถบอกลูกบอกหลานได้ว่าเคยได้มาเยี่ยมชมนะครับ ช้างเผือกสำคัญนะครับ ที่ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับ หากมีช้างเผือกคู่พระบารมีแสดงถึง บารมีอันสูงส่งของพระมหากษัตริย์ ในทุกๆรัชสมัยนะครับ และไม่ใช่ทุกพระมหากษัตริย์ที่จะมีช้างเผือกสำคัญ ที่เป็นชั้นพรหมแบบนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญประชาชนคนไทยนะครับ มาชมบารมีพ่อพลายได้ที่ ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ เบอร์โทรติดต่อสอบถามเส้นทาง ศูนย์ เก้า สาม หก แปด หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านเห็นรูปภาพเห็นวิดีโอแล้ว อยากให้ท่านมาชมองค์จริงของพ่อพลายนะครับ ว่าสง่างามแค่ไหนนะครับ ให้ประจักษ์แก่สายตาของทุกท่านเองนะครับ ครับ อันนี้ในรอบ สามวันนะครับ ไม่ได้อาบน้ำให้ท่านพอดีมีอาการ ท่านมีอาการหงุดหงิดนิดนึงนะครับ วันนี้ดูอาการแล้วก็ขมับปิดก็เลย ให้เอาท่านมาอาบน้ำ น นะครับ พร้อมถ่ายรูป ขอเชิญคนไทยรีบมาชมบารมีท่านนะครับ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ เอกสารเตรียมงานก็ออกมาเพิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีข่าวดีไม่กี่วันนี้แหละครับ เกี่ยวกับชาวสระบุรี ก็ขอเชิญ ชาวสระบุรีหรือว่าคนใกล้เคียง รีบมาชมพระบารมีของพ่อพลายเอกชัยนะครับ ซึ่งเป็น จะเป็นช้างสำคัญช้างแรกช้างต้นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ก็ขอเชิญคนไทยนะครับ รีบมารับชมบารมี ท่านนะครับ เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวนะครับ ที่ ประชาชนมีโอกาสเข้าใกล้ พ่อพลายนะครับ คันครับ ต้องใส่ปลอกขาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอันตรายกับคนที่ให้อาหาร ดูอิริยาบถของท่าน น้ำหนักน่าจะเฉียดหกตันแล้วครับณเวลานี้ นะครับ นี้ประชาชนก็เริ่ม ทยอยเข้ามานะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เทียบจาก คนเลี้ยงนะครับ สูงประมาณร้อย เจ็ดสิบห้าถึงร้อยแปดสิบนะครับ